สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กับช่อง SaBoDoHoo Light Audio นะครับหนึ่งหกแปดนะครับ อ่า อันนี้ก็ก็คือแบบว่าเปิดคลิปมาก็จะเป็นเจ้ารถ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยว เราจะมารีวิวนะครับ ให้ชมกันนะครับว่า มีของแต่งอะไรบ้างนะครับ พอดีผมจับมาได้มานะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวที่ทุ่งนาแล้วกันครับ ไปเลยครับ ก็ feel การขับขี่นะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็ อันนี้ก็คือเป็นการขับ บิ๊กไบค์ครั้งแรกของผมเลยนะครับ เป็นตัว หกร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวพันก็ยังไม่เคยขับนะครับ feel การขับขี่ก็โอเคนะครับ ก็ถ้า ถามว่าเอ่อ ถ้าคนไม่เคยขับเลยแล้วก็มาขับเนี่ย ง่ายไหมนะครับถ้าถามว่าง่ายไหมก็ บอกเลยครับ จับแค่ชั่วโมงเดียวครับรู้เรื่องครับ รู้เรื่องเลยครับชั่วโมงเดียวคือแบบว่าชิน เราจะชินกับรถเลยครับ อ่ะฮะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่รีวิวเลยนะแล้วกันนะครับพอตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว อ่านะครับของแต่งกันนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็เป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับนี่ <coughs> กระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ มือบิดนะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ ไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นตัวก้านเบรกนะครับ ก้านเบรกปรับระดับได้นะครับ นะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็ ชิว ชิวหน้าครับ ชิวหน้าของอะไรอะโมโต โมโตซูม นะน่าจะซูม นะครับ ชิวหน้านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น กาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำ นะครับกาดหม้อน้ำเสร็จนะครับแล้วก็ มีตัวกันล้มนะครับ ตัวกันล้ม ก็ถือว่าจัดมาค่อนข้าง คุ้มนะครับเยอะนะครับ พอกันล้มเสร็จนะครับก็มาเป็นตัวนี้ ตัว ครอบแทง คาร์บอนนะครับ นี่ งานครอบแทงคาร์บอนคาร์บอนนะฮะ แล้วก็ท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นนี่ สวยงามครับ แล้วก็ Spool มี spool ยกรถนะครับ สุดท้ายเลยนะครับก็ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็น ที่ตัวท่อนะครับนี่ฟูนะครับ ท่อฟูนะครับ นี่ เจ พี Racing นะครับ สุดยอด สวยงามมากครับ ครับทีนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยว ผมมาเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทรถให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เสียงท่อนะครับ ก็สุดท้ายท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรรีวิวนะครับ ก็พอดีได้จับรถมาใหม่ จับรถมาก็ เลยเอามาให้รีวิวให้ ทางเพื่อนๆได้ได้ชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คุ้มขนาดไหนครับ นี่ ลืมบอกไปครับว่าไมค์ตัวนี้ สามหมื่นหนึ่งพันบาทเอ้ยสามหมื่นหนึ่งพันเออสามหมื่นหนึ่งพันบาทบ้างอ่ะ เรามาฟังเสียงกันเลยครับ เสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องยังนิ่งๆนะ เดี๋ยวเรามาฟัง เบิ้ลหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ไม่อยากเอารอบตัดนะฮะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวงานเข้านะครับ อีกทีนะครับ อีกทีแล้วกันนะฮะ โอเคครับ เอาแค่นี้พอแล้วกันนะครับ หอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวพอดีมันมีข้างบ้านอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะบ่นกันครับ โอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อาจจะเป็นคลิป ออกทริปนะครับ ก็นำเจ้ารถคันนี้ไปออกทริปนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ